สวัสดีค่ะ ดิฉันดรชญาธร เจริญฤทธิ์ ประธานจัดงาน เทิดไท้แผ่นดินสยาม บูชาพระคุณแม่ของแผ่นดิน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ณ วิภาวดีแกรนด์พาเลซวิภาวดี หกสิบสี่ นะคะ ซอยวิภาวดี หกสิบสี่ นี่ก็ซอยเดียวกับโรงแรม เอมิน่าเฮาส์นะคะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะจะคัดสรรหาผู้มีคุณสมบัติและผู้มีศักยภาพ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาติ และก็ผู้ที่มีกตัญญูกตเวทิตาต่อบิดรมารดานะคะ ซึ่งได้ทำคุณประโยชน์ ต่อประเทศชาติต่อบุพการีเข้ามารับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองเป็นคนที่ชอบมากกับคนที่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ จิตใจของดิฉันเองก็เป็นจิตอาสาเต็มร้อยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายค่าลงทะเบียนยังไงก็ท่านที่อยากจะเข้ามาทราบตรงนี้ คุณสมบัติหรือการสอบถามอย่างไรก็ติดต่อสายงานของแต่ละสายงานที่ดิฉันได้ประชุมมาและได้แต่งตั้งไว้นะคะ หรือติดต่อมาโดยตรงที่ดิฉันโดยโดยตรงเองก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า เก้า หก สี่ แปด เก้า เบอร์จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอที่ดิฉันได้บรรยายณตอนนี้ด้วยนะคะ ติดต่อมาได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะทราบรายละเอียดต่างๆนะคะ งานนี้ก็จะจัดขึ้นทุกๆปีในเวลาวันนี้นะคะ เพราะมันใกล้ถึงวัน แม่แห่งชาติเข้ามาแล้วทุกครั้งและทุกทุกปีนะคะ ซึ่งเราก็เทิดไท้พระคุณแม่กันนะคะ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็เป็นคนที่ กตัญญูต่อพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กนะคะ ซึ่งท่านใดที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติดีพอก็ติดต่อเข้ามานะคะ ตัวดิฉันยินดีที่จะให้รายละเอียดแก่ทุกๆท่านที่สอบถามมานะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มดิฉันจะรับสายถ้าไม่ได้รับก็จะโทรกลับ นะคะ ท่านก็จะได้รับสายจากที่ฉัน เพราะบางครั้งดิฉันก็บำเพ็ญประโยชน์อยู่ออกนอกสถานที่บางทีมือถือก็ไม่ค่อยได้ จับ รับสายสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยินดีทุกๆท่านร่วมกันนะคะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชาติของเรานะคะ เกิดมาแผ่นดินไทยรักแผ่นดินไทยนะคะ แผ่นดินเกิดเทิดไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะคะ ตาม หลวงพ่อรัชกาลที่เก้าได้กล่าวไว้นะคะ เรารักพ่อหลวง แล้วก็ช่วยกันรักษาแผ่นดินไทยของเรา ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูง สวัสดีค่ะ